สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เปิดคลิปด้วยดอกไม้สีเหลืองนะคะ ดอกกระดุมทองที่ปลูกไว้ อ่า ไว้ชมนะคะ ข้างบ้าน วันนี้บานสวยเลย ก่อนเข้าเมนูของวันนี้นะคะ ก็คือจะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูเฮลตี้เมนูสุขภาพกัน พอดีว่ากล้วยที่บ้านนะคะ กล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ สุกพร้อมกันเลยเยอะมาก อ่า ก็เลยนึกหาเมนูนะคะ อ่า แทนการกินแป้งนะคะ อ่า แทนการกินขนมปัง เอาไว้ทานกับน้ำเต้าหู้เมนูเบาๆตอนเช้านะคะ กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยที่สามารถ อ่า กินได้ทุกฤดูกาลนะคะ มีให้กินได้ทั้งปี อ่า ไร้สารพิษ อ่า กล้วยที่เราได้มานะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ อ่า เอาที่ติดเกี๊ยวนิดหน่อยก็ได้จะได้ไม่หวานมาก หรือใครชอบหวานมากก็เอางอมหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะนำมาทับนะคะ ใช้มีดทับบนเขียงก็ได้นะคะ ทับให้แบนแบบนี้ แล้วก็เอาไปคลุกกับงาขาวและงาดำ ใครอยากจะคั่วงาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ที่ทำนะคะ ก็คือไม่ได้ อ่า เอางาไปคั่วนะคะ ไม่ได้เอางาไปคั่วนะ ก็คือเอามาคลุกแบบนี้แหละนะคะ อ่า เราก็ทับเท่าที่เราจะรับประทานเลยนะคะ ง่ายมากเมนูนี้นะคะ อร่อยดีแล้วก็ได้ประโยชน์มากมายด้วย อ่า ได้สารเซซามีนนะคะ จากทั้งงาขาวและงาดำ ซึ่งมีฤทธิ์ในการ อ่า ต้านโรคต่างๆมากมายเลยนะคะ คุณประโยชน์ของเขา อ่า ลองไปค้นหากันดูนะคะ สำหรับใครที่ อ่า ดูแลสุขภาพอยู่เมนูนี้เหมาะเลยนะคะ กับผู้ที่ อ่า สนใจในการรักสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เราก็จะนำไปอบนะคะ อ่า ในคลิปนี้นะคะ ใช้ใบตองในการรองนะคะ อ่า ใบตองในการรองอบ อ่า นำไปอบในเตาอบได้เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา แล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็อุณหภูมินะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ พออ่าด้านหนึ่งสุกแล้ว ก็จะกลับมากลับด้านนะคะ กลับมากลับด้านอีกด้านหนึ่งนะ อ่าตอนนี้ก็ อบไปก่อนนะคะ อบไปก่อน อ่า อันนี้ก็คือด้านบนนะคะ ด้านบนจะมีเริ่มมีสีเหลืองน้ำตาลแล้วนะคะ ก็คือสีของน้ำตาลใน น้ำอ่าในกล้วยน้ำว้านะคะน่ะเห็นไหมที่เป็นสีน้ำตาลคือน้ำตาลของกล้วยนะคะ น้ำตาลจากผลไม้ อ่าที่โดนอบแล้วหอมมากนะคะ ตลบอบอวนเลย เราก็จะพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ อ่าเพื่อที่จะ อ่าให้ให้สุกเหลืองดี ทั้งสองด้านนะคะ หอมมาก อ่า อันนี้ก็คือ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานนะคะ หอมนะคะ หอมมาก ทั้งหอมกล้วยแล้วก็หอมกลิ่นงา นะคะ หอมกลิ่นงามาก มีความหนึบนะคะ กล้วยที่ยังอาจติดเขียวนิดหน่อยนะคะ ไม่หวานมาก แต่ถ้าติดเขียวมากก็จะฝาดนะคะ แต่ถ้างอมดำเลยเนี่ย ก็จะเนื้อเขาก็จะไม่หนึบเวลาที่เราเอาไปอบนะคะ ก็จะเละหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่าแล้วแต่อ่าคนที่ชอบในระดับความหวาน แต่โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเท่านี้นะคะกำลังพอดี เนื้อเขาจะแดงนะคะ แดงเหลืองสวยอร่อยนะคะ เป็นเมนูเฮลตี้อาหารว่างระหว่างวันได้ อิ่มเช้าได้เลยนะคะ ทานกับ น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ใบเตยนะคะ มีในคลิปในช่องแล้วลองไปดูวิธีทำได้นะคะ อ่าลองเข้าไปดูวิธีทำได้ใครที่สนใจนะคะอ่าฝากไว้นะคะสายรักสุขภาพเมนูนี้ ดีมากๆนะคะ ไว้ติดตามกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากค่ะ